ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up กับนี่รถใหม่ Honda Transalp ราคายังไม่ประกาศแต่คาดการณ์คร่าวๆไว้ว่า 402,000 XXX นะครับ ประมาณนี้เรื่องของการส่งมอบต่างๆ ยังไม่มีรายละเอียดออกมา แต่คาดการณ์ว่าทั้ง Hornet แล้วก็ Transalp เนี่ยจะมีการส่งมอบภายในปีนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่บอกไม่ได้จริงๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานระหว่างใน gen ก่อนหน้านี้ จนมาเป็นตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 82เลยนะ แล้วก็หายไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเครื่อง 500 ซีซี ตอนนี้ปรับมาใหม่เป็นเครื่อง 750 ใช้ใน Hornet ด้วย ถูกมาวางในรถคันนี้ด้วย น่าเสียดายที่ทั้ง Hornet แล้วก็ Transalp เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ขัดใจผมมาก ไม่มีอกไก่ ไม่มีกันแคร้งให้นะ อันนี้น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆนะครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็ตามสไตล์ Honda เนาะ แพลตฟอร์มเนี่ยถูกแชร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์จากหลากหลายรุ่น แค่มองคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาเหมือนใคร <laughs> นะครับ เขาเหมือนพี่น้องเขารุ่นไหนเนาะ ไฟหน้า LED นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเนี่ยให้มันเป็นหัวกลับนะครับ ซึ่งสูงมากเลยนะ โช้คของเขาเนี่ยระยะยุบเยอะเลย เพราะว่าถูกดีไซน์มาสำหรับการเดินทาง on off นะครับ ไม่ได้ว่าเด่นไปทางลุยเป็นหลัก หรือว่าเด่นไปทางเดินทางเป็นหลัก คือถ้าอย่าง 500X เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่เด่นในเรื่องของการเดินทาง on road มากกว่า off road คันนี้เนี่ยจะเพิ่ม capability นะครับ หรือว่าขีดความสามารถในการเดินทาง off road ให้มากกว่าตัว 500X ครับ ยางที่ติดมาเป็น Metzeler Karoo นะครับ แต่ว่ายังเป็นตัว street นะ เห็นไหมเป็นบั้งจริง แต่ว่ายังเน้นการขับขี่บน on road มากกว่า off road ล้อหน้านี่คือจัดมาแบบพร้อมลุยนะ ล้อมาแบบนี่เลยอ่ะ ปีนได้ในระดับหนึ่งเลยอ่ะนะครับ ล้อหน้านะครับ 21 นิ้ว ล้อหลัง 18 เนี่ย คือต่อให้เป็น on off แต่ก็พร้อมลุยมากนะครับ windshield ด้านหน้าขนาดสูง แต่ว่าไม่สามารถปรับระดับได้ เห็นไหมตายตัวมีโลโก้ Transalp นะครับ ฝังอยู่ที่ตัวชิ้น fairing ด้านข้างแบบนี้ คือดีไซน์ของเขาจะเห็นได้เลยว่าเมื่อเทียบกับ 500X Aerodynamic การป้องกันอากาศจะดีขึ้นมาก เพราะว่าชิ้น fairing ตรงนี้เอ่ยชิ้น fairing ด้านข้างเอ่ยเนี่ยถูกดีไซน์มาให้แหวกอากาศผ่านตัวผู้ขับขี่ไปได้ดีกว่าในรุ่น 500X อย่างแน่นอนเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ เป็น Friendly Toughness คือขี่ง่ายเข้าใจง่ายตามสไตล์รถ Honda แต่ว่ามี capability ในการลุยที่ดีขึ้น มีช่องจ่ายไฟ USB นะครับ ไฟ LED รอบคัน หน้าจอเป็น TFT 5 นิ้ว คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี XADV นะครับ ตัว Hornet 750 ก็ใช้หน้าจอนี้ มีโหมดการขับขี่นะ ผมกดโหมดให้ดู Rain Gravel User Sport Standard ก็จะมีเพิ่ม Gravel มาเอาไว้ลูดได้นะครับ เอาไว้ลูด เอาไว้ลุยได้ เชื่อมต่อ Honda Smart Voice Control ได้ ประกับเนี่ย เหมือนกับ Africa Twin เหมือนกับ XADV เลยนะครับ ก็จะ control ได้ง่าย ห่วงแต่ไอ้ประกับตรงนี้ว่าจะลูดหรือเปล่า XADV ผมเคยขี่แล้วมันลูดนะครับ มาดูกันที่เครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์ 2 สูบ 755 cc นะครับ แต่ว่ามีพละกำลังอยู่ที่ 90.5 แรงม้าในหน่วยของ HP แรงบิด 75 นิวตันเมตร คันเร่งไฟฟ้าระบบ Unicam 8 วาล์วแบบใน CRF 450R ช่วยสร้างแรงดึงอากาศเพื่อการเผาไหม้ที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวรถนะครับ มีการส่งกำลังได้อย่าง smooth นุ่มนวลถังน้ำมันครับ 16.9 ลิตร เคลมอัตราสิ้นเปลือง 23 กิโลเมตรต่อลิตร 1 ถังสามารถใช้งานได้ที่ระยะ 390 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะเคลมของเขา มีในเรื่องของ Assist Slipper Clutch นะครับ การ mapping เครื่องยนต์เนี่ยจะถูกจูนมาเน้นที่การเดินทางเป็นหลัก อย่างที่เห็นได้เลยว่าถังใหญ่ เบาะใหญ่ เป็นหลุมดูนุ่มนั่งสบาย ท่อไอเสียเป็นแบบ 2 บ้องแบบนี้ เทคโนโลยีเหมือนกับใน Africa Twin คือในเวลาที่เราขี่รอบต่ำนะครับ ก็จะปิดรูนึงทำให้แรงอัดในการคลายไอเสียเนี่ยยอดเยี่ยม แต่พออัดอัดรอบสูงๆเนี่ยเขาก็จะระบาย 2 รูนะครับทำให้การคลายไอเสียเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานแต่ละช่วงรอบนั่นเอง ยางเนี่ยเสียดายเนาะล้อมันเป็นเหมือนแบบล้อยางในอยู่เลยล้อ 18 นะครับที่ด้านหลังชิ้นพักเท้าชิ้นอะไรต่างๆ ก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ตัวเฟรมก็มีลักษณะคล้ายกับในตัว Hornet เลยนะครับ มือจับขนาดใหญ่มี rack เล็กๆ มาให้ ซึ่งตรงนี้ผมเดาว่าน่าจะมีชุดของแต่งของ Honda ที่ช่วยติดตั้งกล่องเพิ่มเข้ามาได้นะครับ ใหญ่เลยนะ แข็งแรงเบาะเนี่ยมีความผิวสัมผัสเหมือนกับใน Africa Twin เลย ไฟท้ายต่างๆเนี่ยไฟท้ายเหมือนกับ Hornet นะครับ ไฟท้ายเหมือน NC 750 ไฟเลี้ยว LED เช่นเดียวกัน ขับด้วยชุดโซ่สเตอร์นะครับ Honda Selectable Torque Control มีนะครับ เฟรมเนี่ยเป็นแบบชิ้นเดียวน้ำหนักแค่ 18.3 กิโลกรัม เบากว่า 500X อยู่ถึง 10%โช้คหน้า Showa Separate Function Fork Cartridge แบบหัวกลับนะครับ ระยะยุบ 200 มิลลิเมตร ปรับค่าสปริง preload ได้ ด้านหลังเป็นโช้ค Showa Pro Link นะครับ ยุบได้ 190 มิลลิเมตร ปรับค่า preload ได้ อย่างที่บอกว่ามันถูกดีไซน์มาสำหรับการลุยจริงๆ แล้วก็สวิงอาร์มท้ายที่คุณอาจจะมองว่าเหล็กกล่องหรือเปล่าเนี่ย เป็นสวิงอาร์มแบบ Africa Twin นะ แบบ CRF 1,100 นะ เหมือนกันเลยคือน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแกร่งนะครับ ดิสเบรกด้านหน้า 310มิลลิเมตรคาลิปเปอร์ 2 ลูกสูบ ดิสหลัง 256มิลลิเมตรคาลิปเปอร์ลูกสูบเดี่ยว นี่ เสียดายปั๊มหน้ามันไม่ radial เนาะ ปั๊มหน้าเป็นแบบ fix แบบนี้ ถ้าให้ radial มาน่าจะโอเค เก๋กูดเลย หม้อน้ำตรงนี้ใช่ไหมหม้อน้ำรับลมตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะช่วยในเรื่องของ Air Flow ได้ดี เพราะว่าด้านข้างเนี่ยจะมีช่องสำหรับการระบายอากาศอยู่ ลมร้อนก็น่าจะผ่านออกไปโดยที่ไม่กระทบกับตัวผู้ขับขี่มากนักนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีพัดลมเป่าออกด้านข้างแบบแรงๆ เหมือนใน Multistrada นะ แต่ลมน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง มี center stand นะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ อ๋อ เป็น side stand อย่างเดียวไม่มี center stand นะครับ ลองคร่อมปึ๊บ เฮ้ยขึ้นง่ายนะ ขึ้นง่ายเลย แล้วก็ทรงของมันเนี่ยกระชับเลยครับ อารมณ์คล้ายๆเวลาคร่อม คาวาซากิ KLR ที่ดูเล็กๆ เปรียวๆ แต่ว่าท่อนหัวใหญ่หน่อยนะครับ อารมณ์แบบนั้นเลยคล้ายๆกัน มีช่องนะครับสำหรับการเพิ่มเติมการติดตั้งช่องไฟ 12 โวลต์ได้ ที่จุดนี้กุญแจยังเป็นกุญแจแบบ key อยู่แหม่นึกว่าจะให้ keyless แล้วรถคลาสขนาดนี้นะครับ ถ้ายืนเป็นไงทะมัดทะแมงดี ถ้ายืนทะมัดทะแมงดีนะครับ ล็อกเข้า grip ถังน้ำมันได้ง่ายนะครับ handlebar อยู่ใน position ที่ลูดสบายอะ่ะ แล้วก็ด้วยช่วงยุบของโช้คหน้า 200 โช้คหลัง 190 เนี่ย ลูดสบายผมบอกเลยอาจจะไม่ได้ลุยได้ดุเดือดแบบ Africa Twin นะครับ แต่ไปได้ถ้าจะต้องลุยจริง ๆ เขาทำมาพร้อมลุยในระดับหนึ่งเหมือนกัน ยกเว้นไม่มีกันอ้อตรงนี้กันใต้เครื่องให้นะครับ ราคาจำหน่ายของ Transalp ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ เรื่องของการส่งมอบเองก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่มีราคาคาดการณ์ที่ได้ยินผู้บริหารพูดเมื่อสักครู่คือ 402,000 XXX นั่นหมายความว่าเนี่ยแหละครับ range นี้แน่นอน 420,000 บาทสำหรับ Honda Transalp คิดว่าไง แพงไปหรือเปล่าสำหรับรถคันนี้sizing นี้เพิ่มอีกแสนกว่าๆได้ Africa Twin นะครับ1,100แล้วนะ ลองพิจารณากันดูครับ แต่สำหรับผมนะ มองว่าไซส์เนี้ยดูกำลังเหมาะนะครับ ดูกำลังโดนใจสำหรับคนที่เป็นสายเดินทางแบบทางเรียบเป็นหลัก เชื่อว่าในเรื่องการเดินทางทางเรียบน่าจะทำได้ดีกว่า Africa Twin ด้วยฐานล้อของเขาเนี่ยที่คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า ฐานล้อค่อนข้างยาวเลยนะครับระยะห่างล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเยอะแม้ว่าล้อหน้าจะเป็นล้อ21ล้อหลัง 19 ที่อาจจะล่อนอาจจะลอยได้ แต่เชื่อว่าฐานล้อที่ยาวแบบนี้ การเกาะบนถนนเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่า Africa Twin ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ Africa Twin 1,100อ่ะตัวใหม่อะนะมันเกาะบนถนนได้เยี่ยมกว่าตัว Africa Twin ที่เป็น CRF 1000อยู่เยอะมากเลยเดียว วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Ken ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เฟรมหลักอะมันจะกลายเป็นเราได้เฟรมนี้เลย